สบายดีพี่น้องพบพ่อกับซ่องสนีป่าพี่น้องเอ้ย บรรยากาศตอนยามเช้าๆพี่น้อง สนีป่าก็จักสิเลาะหาคุดหยังแหละพี่น้องไปกับน้องกิกกี้สองคน เข้าป่าอีกแล้วพี่น้อง ยังไม่ได้เปิดไปทางนั้น ยังเปิดไปทางนี้อยู่น้องกิกกี้แต่พี่น้อง
สบายดีป่ะ คุดคุดจิรอไปให้หนุ่มเอียงห้างก็ได้ตัวหนึ่ง
โดยน้องกิกกี้เรียกน้องเอียงบ่ เดี๋ยวป้าสิเขาเขาดอนนี่ก่อนเด้อ
เออ
บ่ได้มาเด้อ เออ เขาไปหาเลาะคุดอันแมงจีนูนพี่น้อง ถ้ามันสิมีแมงจีนูนจุดจีเอาเบิดพี่น้องเอ้ย <coughs> สนี่ฮะกสิเขาเป็นครั้งแรกพี่น้องดอนนี่นะ จักสิได้หยังเนาะมาเบิ่งมาส้มน้ำกันพี่น้อง มาลุ้นน้ำกันเด้อให้สนี่ได้ได้เด้อพี่น้องเด้อ ดอนนี่ก็บ่เคยเข้ามาจักเถื่อ เคยไปแต่ดอนทางเทิงพี่น้อง พี่น้อง เบิ่งพี่น้องเอ้ย เขาป่าอีกแล้วอุ้ยสนี่เห็นนั่น ควายในนี่เบิ่งสนี่สิคุดกันเด้อพี่น้องเอ้ย ยังบ่มีตากล้องอยู่พี่น้องน้องกิกกี้ยังบ่มา น้องกิกกี้มาไว้เด้อ เออน้องกิกกี้มาเป็นตากล้องให้สนี่ก่อนพี่น้อง สนี่บ่มีตากล้อง เท่าแม่ยังบ่ได้มาพี่น้องเอ้ย ยังเห็ดอยู่เห็ดกินอยู่พี่น้อง ทีนี้ก็เลยมาก่อน พี่น้องยังบ่ได้จักโตเลยพี่น้องเอ้ย หากะเข่ามาดอนนี่ กิกกี้ มาแล้วบ่ร้อย น้องกิกกี้คือบ่เห็นพี่น้อง เข้าป่าหาอยู่หากินพี่น้องเอ้ยตามทงไห่ทงนาตามป่าตามโคกพี่น้อง เป็นบ้านนอกบ้านนาค่ะพี่น้องเอ้ย ต้องหาแบบนี้แหละ เข้าแต่ป่าคันห้ามบ่หาก็บ่ได้กินพี่น้อง
เห็นแล้วบ่
เห็นแล้ว
ฟ้าตื่นตื่น
เห็นดอกน้องกิกกี้
ลกบ่ ถึงแล้ว
กิกกี้บ่คือบ่มี โอ้ยคุดกับบ่มีพี่น้องฮู้นี่นะ หาฮู้ใหม่พี่น้องเอ้ย ได้แล้วหนึ่งโตพี่น้องเอ๋ย เอาน้องกิ๊กกี้ว้าย เอาใส่ของ ได้หนึ่งโต
ของ สามควยเลย
สามคุยสามคุยอยู่เรียงกันพี่น้อง
อืม
น้องได้อีกแล้ว ใส่ของ น้องกิ๊กกี้ถือของให้พี่น้อง
เหลืออีกบอตัวหนึ่ง สามควยอยู่ใกล้ๆกันป่ะลุงเลย
ไอ้สองโตหูเดียวพี่น้องเลย มีขู่มีคิงไงเด้สองโตเรียงกัน ไปหาอีกน้องกิ๊กกี้
แม่เห็นหูอีกแล้วป่ะลุงเลย
ก็มีควยแล้วน้องกิ๊กกี้เนาะ
อืม
อีกแล้ว
หือ ยังมีอีกบ่เนี่ย มันตาได้อยู่บ่ฮู้นี่นาน
นะ ต้องรอลุ้นรอดู
รุดรอดู
ว่าขุดลงไปแล้วสิเสียหูบ่ หรือว่าสิได้
เสียหูเนาะ
บ่ได้พี่น้องบ่เห็น
เสียหู
ขุดลงไปแล้วบ่ว่าบ่เห็น อืม อ้าหมูแดงขึ้นลายแทนฉัน
ไปนี่บ้านนี้ปะลุง
นี่
เห็นแล้วบ่
มีสองโต
ให้เราตัวหนึ่งเนาะ
นี่
อือฮึ มีสามบ่จักนั่นน่ะ
พี่น้องมีสองโตหูเดียวอีกแล้ว
สองตัว
ก็ได้เท่าละสองโตได้หนูก็ได้หลายแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
เอาใส่ของ
หูละสองโตสองโตนั่นพี่น้อง
นี่ก็ควายหนึ่ง สองตัวอีกแล้วปะลุง อ่า สองตัว
ปิดไว้ก่อนละ
พี่น้องแม่ใหญ่จืดมาที่หลังพี่น้องเอ้ย แม่ใหญ่จืดนำสนี่มา กับน้องอันกิ๊กกี้พี่น้องเอ้ยอยู่ไสน้อแม่ใหญ่จืด แม่ใหญ่จืดอยู่ทางใดเด้เนาะ แม่ อ้าแม่ใหญ่จืดคือไวแต่พี่น้อง ไปหลุดหลวด บรรยากาศพี่น้อง อันนั้นสิเป็นบ้านพี่น้องเอ้ย สิเป็นหมู่บ้านอันนี้เขามาหาขุด แมงจีโนนขุดจิโหลตาม ตามป่าตามดงมากับแม่ใหญ่จืดแม่ใหญ่จืดมาทีหลังพี่น้องเขามากับสนี่ก่อน
โอ้ยเบิ่งแน่นะ
สนี่มากับหลานหน่อย
ท่านว่ามาเงื่องนะมือแรกนะมาเบิ่งแน่
ยังแม่
ใบนี่ก็ต้นเหียนบ่มีหอดใบเบิ่งแน่นะ
ใช่ โอ้ยพี่น้อง
พ่อพออยากมาเงื่อง
เออสนี่สิมาเยื่องกับมาแรงพี่น้องมึงนี่
ใบน่ะต้นเหียน
ใบจันเหียนเบิร์ดแมงขนุนใหญ่มากินนะคะเนาะแม่
อืม
อื
สบายดีพี่น้องเอ้ยพบพ่อกันอีกคือเก่าเนาะ
ม แม่มั่นเท่าน่ะเริ่มเป็นแล้วเนาะ
โคกป่า เบิ่งสิพาป้าครัวเบิ่งอันนั้นมันมีบ่ตะเก่ามันคือหลายแท้
ฟัวยังแม่
จักครัวยังกับท่านว่าสิไปซะก่อน
ไปเบิ่งไปลุ้นน้ำกันพี่น้อง ถ้าแม่สิพาไปครัวยัง
ครัวจิหลอกก็หลายแต่ที่เนาะ
อืม ลายได้หูไปไปกันเพื่อจะหลอกกัน ใหญ่แล้วบ่จักแม่จะคือบอกลองขุดเบิ่ง
โอ้ยคุดจิหลอกก็บ่แล้วจะคุด
เขาสิออกทางไหน
โอ้ยสิมาส่องเบิ่งอันนี้ก่อนเด้อ จักสิออกทางใดจักสิไปทางใดเด้อใบอันนี้ โอ
จะมาหา
้ยใบกันกองพี่น้องเลย
ใบกันกล่องจะมาหลายแท้
ขนาดตองกล้วยมีอยู่คือว่าบ่มี
แต่นี่มาเมื่อนะก็เห็นมี
โอ้ย
น่าก็ขึ้น
น้องกูอยากได้ตองนะ
อืมพี่น้อง ยายจืนตะขวยอย่างพี่น้อง มาหอดถงหน้าเพิ่นมานั่งคุยเงียบเงียบเดี๋ยวพี่น้องเอ้ย
อยากแม่กวยน้อยยังแล้ว ควายเหตุพอคันเด้อเจ้าพี่น้องเก่าเฮาเอ้ย โอ้ยเด้โน ควายเบิ่งเหตุพอคันมือนี่สาแล้วแม่นอีหลี ยานว่าโนคันโพพ่อพ่อได้ออมกินเลี้ยงพี่น้องเอ๋ย อันนี้เนาะควยไปทางใดบ่มีเห็นพ่อแม่เอ้ยคะเนอเจ้า บ่มีเห็นบ่มีพ่อบ่ทันมีดอกเด้อหมู อันนี้โนบ่มีโนคันแท้แท้สาแล้วสิยาคุย แม่นว่าหากกะบ่ได้ สิได้ยางเนาะคืนกับพี่น้องเอ้ย อันนี้เนาะไปตามทางดอกเลยเลยบ่อยู่เสยดอกมันสา คันลาสิเดินความทงนาขันเมื่อบ้าน เสลามคันมันบ่ได้ดอกคือเก่าผู้พังเอ๋ย อันนี้เนาะบ่คือข้าวตั้งแต่กี่แต่ยังหน่อยพ่อแม่เอ๋ย ตั้งแต่ยังดอกน้อยน้อยอยู่น้ำพ่อแม่ดอกมันดาพี่น้องเอ๋ย บาดว่าเดียวดอกนี้มาแม่นอีหยังกะว่าอืดนอเบิดจอย มันบอกคือดอกข้าวกี้ผู้พังเอ้ยผู้พังเอ้ยสิได้เรา ตั้งแต่กี้นะนะหาเห็ดโนกันนอไม่ก็พอได้แม่นมีลาย บาดเนี่ยนี้เคลื่อนย้ายบอกคือเก่าดอกเมื่อหลังพ่อแม่เอ้ยอิหยังก็อึดไปเบิดแม่นบ่มีดอกพอดี คันว่าหาพ่อได้กินเราได้ใส่อยู่เฮือนซานก็บ่อิ่ม ขอบปะคุณเด้อพี่น้องสาแล้วสิก้าวเมื่อ
สิพากันเมื่อแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้ย หายังกับบ่ได้ ตายเลย บ่ได้อีหยังจักดีได้มื้อนี้นะ บ่ได้เว้ย ได้อย่าบ่ซะนี่
นี่บ่ เดี๋ยวจะให้พี่น้องเบิ่ง เบิ่งเอาในของแล้วเนาะพี่น้องเนาะได้อยู่ บ่หลายพี่น้องเอ้ย พี่น้องมื้อนี้เราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสนีหน่อยเด่้อ
นี พี่น้องเอ้ยสำบายดี
ฝากติดตาม ยายจืดหน่อยเด้อพี่น้องล่ำม่วนๆให้ฟังอีกเด้อพี่น้องเด้
ติดตามในเด้อพี่น้องเอ้ย
อ
ตั้งแต่เช้าแต่เสี้ยวไล่กับบ่มีแห้งหอดสิล่ำเขาพอท่านได้กินพี่น้องเอ้ยเมื่อย
สบายดี <laughs> สนีสิพาเพิ่นเมื่อนั่นแหละพี่น้อง
อืม
สบายดี